สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ฮีโร่ ออฟ นิวเวิท หรือว่าเกม HoN คลิปนี้ก็เป็น HON Whale คลิปที่ 100 <laughs> พอดีแล้วครับ วันนี้ผมก็มาเล่นฮีโร่ซัคคิวบัสนั่นเอง ซึ่งเป็นปีศาจ
นะ
แห่งความฝันซึ่งจะคอย เขาเรียกว่าอะไรมอบสิ่งที่
นี่แหละมุมเนี้ย
ผู้ชายนั้นปรารถนาให้ในความฝันโดยแลกกับไอชีวิตเล็กๆน้อยๆของเหยื่อนั่นเองครับผมซึ่งวันนี้มาในร่างอวตาร chastity นั่นเองซึ่งแปลว่าความบริสุทธิ์ความพรหมจารีซึ่งขัดกับฮีโร่ตัวนี้มากนะขัดกับคอนเซปต์ฮีโร่ตัวนี้มากเลยเรียกว่าตัวข้ามเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเพราะว่า
มาได้ไหม
<laughs> ก็ตามที่บอกไปนั่นแหละเพราะว่าซัคคิวบัสเป็นปีศาจล่าเหยื่อใช่ไหมล่ะแต่ว่า อันนี้เรามาในอวตาร chastity ซึ่งเป็นอวตารที่มีความบริสุทธิ์อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าบริสุทธิ์จริงหรือเปล่านะเขาบอกมา <laughs> คือไอเชื่ออวตารไง ก็อยู่ในเซต Seven Heaven หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็น7บุญบารมีนะแล้วเขาพูดอะไรกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
We must preserve those we care about.
โอเคสำหรับฮีโร่ซัคคูบัสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งนะแต่ว่าเอ้ยตกใจหมด แต่ผมคิดว่าข้อเสียมันเยอะไปหน่อยมันต้องใช้ item เยอะไปหน่อยในการที่จะยืนในจังหวะปะทะให้ได้เพราะว่า ถ้าเล่นในโหมด CM นะมันต้องเป็นตัวหลักๆเป็นตัวยืนตัวเดินเกมไม่ใช่ตัว sup แบบในโหมด normal นะ ถ้าเป็นโหมด normal นี่โอ้โหมันเป็นฮีโร่ที่ป่วนมากเลยจาก skill 3หลับของมันก็โหด skill 1ก็โหด skill ulti ก็ถือว่าโหดมากๆแต่เพียงแต่ว่ามันแก้ง่ายโดยการโดน stun นั่นเอง ซึ่งสำหรับการเล่นนะครับผมจะอัพเป็น skill 2นำนะและอัพแค่ skill 3 skill 1ผมจะไม่แตะเลยนะครับผม
ไม่เป็นไร
มาเจอ Riptide นี่ผมว่าเราน่าจะกินขาดอยู่บ้างในเลน ถ้าเราไม่แหลมก็น่าจะไหวแล้วเพราะว่าถ้าแหลมไปอาจจะตายในครั้งเดียวได้นะเพราะว่า Riptide นี่ถ้าเราลงไปอยู่ในน้ำนี่มันจะสามารถ slow เราได้แล้วเราจะหนียาก
มีที่แข็งแข็ง
โอเคครับผมก็เป็น skill 2นำก็คือดูดเลือดของอีกฝ่ายนั่นเองเนี่ยมันจะ slow เห็นไหมเวลาเราอยู่บนน้ำพยายาม ใช้ความได้เปรียบของฮีโร่ตีไกล ถ้าเป็นโหมด normal นี่เขาเรียกว่ากดยับแต่ว่าถ้าเป็นโหมด CM มันไม่ถือว่ายับหรอกเพราะว่าอยู่ไกลประมาณนี้ผมว่าเขาก็ได้เลเวลจาก creep เหมือนกันแหละแต่ถ้าเป็นโหมด normal นี่เลเวลจะไม่มีเลยครับ นี่ผมว่าผมสู้ได้นะเพราะเราอยู่บนบกนี่นะ ผมว่าจะดูดเลือดสักหน่อยเพราะว่า mana มันเหลือ แต่มันก็ค่อยๆ regen ขึ้นมาเอง นี่ฮะ หลับไว้ก่อนดีกว่าใจเย็นๆไอ้หนูอย่าไปตีนะครับถ้าสมมติว่าทีมเราตีหรือไม่ว่าใครตีก็ตามมันจะทำให้คนตีนั้นเป็นหลับแทนนั่นเองซึ่งผมไม่น่าตายหรอก ยังไงก็ไม่ตายครับยังไงก็ไม่ตาย มันจะตายเพราะไอ้เนี่ยแหละ Riptide นั่นแหละ
Hurts the first time.
ละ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 เอาอะไรเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะ อาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้หรือเปล่า
เบรกไม่อยู่เมื่อกี้
โอเคครับผมก็ฆ่า Riptide ไปได้นะเหมือนจะหิวมาแล้วขวดผมมาส่งพอดี ก็กดขวดแล้วก็สวนไปเลย เกือบไปเกือบไปโอเคแล้วข้างบนก็เป็น rune invisibility หรือว่า rune หายตัวหัวเป็น skill 2นะครับเพราะว่ามันทำ damage ได้รุนแรงมากๆในช่วงแรกๆนะแถมเป็น damage เขาเรียกว่า pure damage ซึ่งมันไม่สามารถเอาเกราะอะไรมาลบได้นั่นเองเนี่ยเห็นไหมไม่คิดเกราะป้องกันเลยทีเดียวเชียวละ
Care about.
คือเต็มๆเลย230เนี่ยแล้วพอเราได้ ulti ปุ๊บ เราก็สามารถฆ่าที่เลนกลางได้ไม่ยากแล้ว
อะไรฟาร์มมาตามไปดูที่
ulti นี่สามารถดูด mana ด้วยนะ
Feelings of lust
รอ
overpowering.
ไม่ได้หวานนะ
Are you worthy? Protect
มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญเหมือนกันนะลิปไทยเนี่ย ถ้าผมหาเขาไม่เจออ่ะ
ศัตรูหายไป
แดมฟาร์ม
ตอนนี้มี rune invis ผมว่าจะต้อง gank อะไรสักอย่างแล้วล่ะรีบดัน creep ไปดีกว่าอ่ะแล้วนี่ไง
ไม่ไหวนะนาฬิกา
Feelings of lust.
หัวน่าจะอยู่แถวนี้แหละไม่น่าอยู่ไกล หรอกมั้งนี่ไงนี่ไงเจอละ
We must preserve those we care about.
กด invis เราวิ่งไปหาเลย น่าจะฆ่าได้ไม่ยากนะถ้าสมมุติว่า เราเลงไปที่สวิปเบตแต่เขารู้แล้วล่ะว่าผม wind walk มา ไม่งั้นคงไม่วิ่งกลับขนาดนั้นหรอกทั้งที่นินจาอยู่นี่อยู่เลยงั้นเรามาฆ่าตรงกลางแทน
Heathens, beware.
ใจเย็นๆนะ ulti ไปเลยเอาทำไม ulti ไม่ได้อ๋อโดนใบนี่เห็นไหมมันแรงมากแล้วผมก็จะกด shift นะครับแล้วกด skill 2แต่จริงๆผมไม่ต้องใบก็ได้นะไม่ต้องใบไม่ต้องหลับก็ได้แต่ว่ากดไปแล้วอ่ะ ก็ไม่รอดครับผมเฮ้ยแต่ก็คุ้มดีนะเพราะว่า skill 2มันเสีย mana เยอะกว่า แค่นี้ก็ตายแล้วจริงๆไล่เดินตามตีก็ตายแล้วล่ะ สำหรับ item นี่ผมว่าผมจะออกเป็น Icon of the Goddess ก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นในโหมด normal ผมว่าออก PK มาเดินเกมอันนี้น่าจะ work กว่าแต่ว่าโหมด CM นี่ จากการที่ได้ลองเล่นมาหลายทีหรือว่าผมกากก็ไม่รู้แหละผมว่าการออก PK มาเป็นชิ้นแรกมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะเอาจริงๆนะอันนี้ในความคิดเห็นผมนะ โอเคก็ข้างบนเป็น rune Wind Walk ผมก็เลยจะออกเป็นไอคอนมาก่อนเพื่อเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม mana ด้วยเวลาได้ฆ่าเขาแล้วก็เพิ่มพวก max mana อะไรพวกนี้ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับใครจะออก item อะไรก็ไม่ผิดนะแต่ผมออกมาเป็นรี mana ก่อน
Double tap.
ว่าฮีโร่ตัวนี้มันค่อนข้างใช้ mana เยอะนะ จริงๆถึงแม้ว่า ulti จะดูด mana ได้ก็เถอะแต่ว่าการที่อีกฝ่ายมีตัวใบ้หรือว่าตัว stun เยอะผมว่าผมไม่น่าจะได้ดูด mana เขาหรอกมั้ง โอเคแล้วก็ออกเป็นรี mana ตามนั้นเลยแล้วค่อยมาแยกเป็นไอคอนทีหลัง บนเป็นวาเดนผมว่าสู้ได้นะเพราะว่า
บน
ฮีโร่เรามันตีแรงอยู่แหละ
วาเด้
เนี่ยหลับไปก่อนไม่ต้องไปตีนะต้องรอต้องรอ ผมจะดักตรงนี้ไว้แต่ว่าไม่ได้แล้วล่ะจะตายเองนะเนี่ยช็อตนี้
มาวิ่งหน่อยโซ
For the virtuous.
รัดเลยว่าหรือว่าวิ่งเฉย
รับอีกที่โอเค
ๆช้าก็บอก
อย่าตีนะอย่าตีนะอย่าตีนะ บอกต้องบอกเพื่อนเพราะถ้าเพื่อนตีนี่จบเลยฮะ เนี่ยแล้วตีไปอีกทีหนึ่งไม่รอด รีมานาให้หน่อยโอเค
ไม่ถึง
บางทีคนอื่นไม่รู้อาจจะมาตีได้แล้วจะไม่เขาติดหลับแล้วแผลเราจะเสียได้ครับผมต้องบอกเพื่อนให้ดีๆนะเวลาเล่นซัคคูบัสอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะไม่รู้ได้
โชว์ได้อยู่มั้ง
นะผมว่าผมฆ่าได้นะ
ชัวร์
แล้วเหมือนทีมเราจะโดน double tap ไป
พอแล้วไม่หิวแล้วกูไม่หิวแล้ว
น่าจะฆ่าได้นะ
ฟางฟางฟาง
ถ้าหลับได้แล้ว ulti ได้
ไปไหนวะไปล่าง
ulti ไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องหลับโอตัสอย่างนี้ไม่ดีแล้วล่ะ โอ้โห
ไปช่วยกลาง
เนี่ยไอ้นี่ไม่น่าจะรอดอย่าตีอย่าตีวาเดนอย่าตีวาเดนอย่าตีวาเดน ไปตีวาเดนทำไมอ่ะ ใครตีปะวะเอ้ยไม่ตีไม่มีอ๋อไม่มีคนตีเข้าใจผิดอ่ะ โอเคโอเค ตกใจ คิดว่าหมาไปตีแล้วหมาตาย
ไม่รู้อ่ะ เปิดไอ้นี่แล้ว
อ๋อมันโดนไฟของไอโซซินนั่นเลยสำหรับ skill หนึ่งนี่ผมจะไม่ up นะครับเพราะว่าผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะในการลด damage ในช่วงแรกๆอ่ะ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่พวกนี้มันไม่ค่อยมี damage กันหรอกจะลดไปทำไมล่ะ ค่อยไป up ในช่วงหลังๆจะ work กว่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของผมนะครับ นี่ก็โบกไปก่อนเพื่อเพิ่ม status ของเราให้มันเยอะๆไว้ก่อน จากที่จะเห็นได้ว่าผมโดนวาเดนใบปุ๊บมันก็หายไปเลยอ่ะสำหรับ ulti นี่คือข้อเสียที่มันใช้ค่อนข้างยากมันเป็น skill channeling เราห้ามขยับไปไหนเด็ดขาด เวลาใช้ โอ้แล้วโดนใบมาอย่างนี้อ้าวแล้วอ๋ออย่างนี้ไม่น่าจะตายเพราะว่า ริปไทใช้ skill ในขณะที่ผมไม่ได้อยู่ในน้ำอ่ะ เนี่ยมันสามารถดูดเลือดอีกฝ่ายมาได้เรื่อยๆเลยนั่นเองถือว่าเป็นอะไรที่โหดมาก โอเค อันนี้ทีมเราก็ค่อนข้างได้เปรียบอยู่เยอะนะครับจากทั้งฮีโร่ แล้วก็ทั้งการเล่นเลนต่างๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าช่วง late game นี้ต้องบอกเลยว่าหนักแน่นอนแต่ว่า จะพยายามไม่ให้มี late game แน่นอนครับเพราะว่า เราสามารถจบเกมได้ในระยะเวลาอันสั้นอ่ะถ้าเลือกฮีโร่มาแบบนี้ จะไปมัว late game ก็ไม่ไหวหรอก รอจังหวะดีๆแล้วรีบอจบเลยจะ work กว่า นี่แล้วมีคนวิ่งมาแล้วไอ้ไว้ไม่ใช่วิ่ง warp มาแล้ว เหมือนเขาจะอยู่ตรงกลางเยอะนะเพราะว่าเลนล่างนี่ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ งั้นหลับไว้ก่อนเจนเย็นไม่ต้องรีบ
อุ้ยอะไร
มันหลับได้ตั้ง7 วินาทีนะ
อืม
ถือว่านานมากแล้วสามารถ combo กับโซสติสได้ด้วยนะ คือหลับไปปุ๊บแล้วโซติสชาร์จมาก็โอ้โหเต็มๆแหละครับผมจังหวะนี้ ขาดอีก300 บาทผมก็ได้ไอคอนแล้วแต่ว่าต้องกลับไปแยกของที่บ้านสักครู่หนึ่ง เพราะผมนั่นไม่ทันวะ หลับเขาไม่ทันอ่ะ
I see something I
อันนี้ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกแค่เนี่ยก็ตายแล้ว เนี่ยนี่หลับไปเลยไม่ใช่หลับเขาเรียกว่าอะไรจับ
เย็ดแก้
ไปเลยหลับมันไว้ก่อนไอ้เนี่ย
เดือดไว้เฮ้ย
อย่าเพิ่งตีมันนะอย่าเพิ่งตีรอค่า
เพิ่งตีมันอย่าเพิ่งตี3 2 1เอา
โอเค ไม่น่าจะรอดละสวยงามช็อตนี้แฮตทริกสำหรับ skill หนึ่งผมก็ไม่ up
ดูจิมนายดู
ตามเดิม
จิมนายประกบล่าง
นะฮะ
I see something I
ไม่ทันแล้วมึง
อีกทีเดียวเองเอานี่ก็ได้เอานี่วาเดนดีกว่าวาเดนมา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป่งแล้วไงค่ายนี่ก่อน
โอ้สวิป
เฮ้ยผมไปหลับเอ้ยแต่ก็ถือว่า work นะครับการหลับครั้งนี้
เย้ ขอเคียวว่ะ
ทำให้ผมไม่โดน damage อะไรนะซึ่งเป็นการกดผิดของผมนั่นแหละ
สวิปน่ะมันยังไม่ใช่อันตีเลยนะ
quad kill ครับผม
ไหวไหวไหว
จริงๆไม่ควรตามนะเห็นเขาพิมพ์มาเพราะว่าเรานะถ้าเราไล่เปรียบอยู่น่าจะฆ่าลิฟไทให้ตายก่อน
Beware.
ในช็อตตะกี้ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปแยกของก่อน
Preserve those we care about.
อันนี้เราได้มาเป็น Icon of the Goddess เรียบร้อยแล้ว
Purity above all.
มันเป็นอะไรที่ป่วนแล้วว่านะพยายาม
อ๋อเย็นนี้ล่าง
มีการสื่อสารกับเพื่อนให้ดีๆเวลาใช้ skill 3นะเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้ไงกดตีรัวๆอะไรเงี้ยแล้วเราหลับพอดีเอาเพื่อนเราหลับแทนนี่อาจจะ เกมพลิกได้เลยทีเดียว โอเค ไอคอนเรียบร้อยสำหรับรองเท้านี่ผมจะเอาไปรองเท้านี้นะครับ Steam Boots เพื่อเพิ่มเลือด ว่าตัวนี้ผมคิดว่ายิ่งถ้า stat พวก เลือดหรือว่า mana เยอะๆมันจะโหดมากๆเลย
Live, but don't
ตัวนี้มันไม่ค่อยได้พึ่งการตีเท่าไหร่หรอกเพราะว่า skill มันไม่ค่อยเอื้อการตีนักอะ
Journey is not
อย่างที่เห็นว่า skill 3ถ้าตีแล้วก็หลับแทน skill ulti แล้วก็ไม่ได้ตี
ข้างบนไงครับข้างบน
โอเคไปหาดามดีกว่า
Heathens, beware.
ไม่มีมานาด้วยเนี่ย
แล้วอย่างนี้
The road leads to temptation.
อย่างนี้ฮะอย่างนี้
อ้าวใช้หมดครับล่อแม่งเลย
แดม mana หมดแล้วมาฟาร์มต่อฟาร์มต่อด้วยอย่าเพิ่งรีบตีนะอย่าเพิ่งรีบตีนะ
Sorry, baby.
รอเพื่อนมาครบก่อน
Are you worthy?
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่รอดครับผม
Domination.
สวยงามช็อตนี้ นี่ฮะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
All.
เป็น combo ที่โหดมันจะเรียกว่า combo ได้ไหมเพราะว่ามันแค่ใช้หลับแล้วก็ลุมกระทืบแค่นั้นเอง
One of your structures is under attack.
ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยแต่ต้องพูดกับเพื่อนให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะ มีการเข้าใจไม่ตรงกันได้นะบางที
That felt good, didn't it? Heathens,
เพราะเมื่อกี้ผมไม่พูดก่อนนี่เขาใส่แน่นอนอ่ะ
protect yourself.
สำหรับ item ต่อไปผมก็จะไม่เอา PK นะเพราะว่าอันนี้เป็นส่วนตัวผมเลย
ไอ้เหี้ย
ผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะ เพราะการเล่นมาหลายเกมผมก็ออก PK ก่อนตลอดซึ่งผมว่ามันไม่ work อ่ะเอาจริงๆนะหรือว่าผมเล่นกากเองผมก็ไม่รู้แหละ โอ้เจ็บเจ็บ แล้วลิฟไทย ulti แล้วไม่มี warp ไปซ้อนข้างล่างน่าจะไม่รอดครับผม
โอ้โห
Hellborn Tower.
ไอ้เหมือนไง
One of your structures is under
item ต่อไปที่ผมว่าผมจะออกใบมาตีอะเพราะว่าใบมันดีกว่า Hex ตรงที่มันจะได้ ค่า stat ในการตีเร็วแล้วก็ตีแรงขึ้นมาจริงๆ Hex ก็เพิ่มแหละ แต่ผมว่ามันเพิ่มตีแรงกว่าแล้ว มันก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องเสียเงินในการออก item ใหญ่มาเราสามารถออก item เล็กๆได้มาก่อนเลย
คีปหิวคีป
หรือว่าจะออกเป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับ BKB ก็ work นะ BKB ก็ work นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้แต่ว่าไม่รอดแล้วล่ะมาไกลขนาดนี้
สวิตช์เบสหายเว้ย แค่หน้าเรียบร้อย
หิวเกินไปหิวเกินไป
เฮ้ยไม่น่าวิ่งเลย ไม่น่าวิ่งเลย
นี่จะหลับไว้แล้วรอเพื่อนมาได้ไหมเนี่ย
มาเอากลางดีกว่า
วาเดนได้ป่ะวาเดนวาเดนวาเดนหลับไปแล้วมา
โอ้โหเต็มอ่ะ
แล้วผมโดนใบครับผม ไม่น่าจะรอดแล้วหนึ่งตัวแน่นอนบัตรแบด บัตรแบดไปต่อได้ไหม
Nemesis.
ไม่ได้ละได้แค่นี้ละนี่ครับประมาณนี้ครับวิธีการเล่นนะพยายามหลับไว้แล้ว สร้างจังหวะดีๆให้เพื่อนร่วมทีมมาเติมต่อจะ work มากเลย ที่สำคัญคือเราต้องมีเลือดเยอะๆในการที่จะเอ้ยแล้วผมโดนใบวะไม่งั้นหลับได้แล้วเนี่ยแล้วปั่นอะไร
อ้าวสวิปสวิป
จริงๆออกคาราฟ้ามันจะทำให้ ulti ไกลขึ้นนะแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่คุ้มแหละเราไม่เน้นพึ่ง ulti อยู่แล้วอะ ถ้าหลับได้นี่น่าจะตายเอาเลยได้ป่ะเอาเลยได้ป่ะเดี๋ยว skill เลยมา นี่ฮะต้อง skill ก่อนแล้วค่อยตี แต่รู้สึกว่าทำไมเพื่อนเรามัน mana ไม่เยอะหรอ ไม่ใช่ mana ไม่เยอะ skill mana หมดหรอไม่มีคน skill ตามเลย เฮ้ยหลับไว้อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเย็นๆ
ใจเย็นนะใจ
มา
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไหวไม่ไหว
เย็นๆครับผมพยายาม หาจังหวะดีๆไว้ก่อนหลับไอ้นี่ไว้ก่อนดีกว่าไม่ต้องหลับละหลับไว้ก่อนใจเย็น เดี๋ยวแล้วผมโดนใบวาเดนว่ะ ถ้าลุมตีได้นะสวิปเบดมันไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นอะ
Double tap.
วาเดนก่อนเลยฮะไม่รู้ว่าผมโดนใบอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าผม ulti วาเดนไปแล้วอะ
Hot.
ซึ่งก็ไม่น่ารอดหรอกแล้วยังไงต่อ
Kill.
ไม่รอดครับผม
Is under attack.
จริงๆบางจังหวะเราสามารถหลับเพื่อนก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ได้หลับเพื่อนเลยวะเนี่ยเราก็ออกมาเป็น เฮลฟอร์เวอร์เรียบร้อย นี่ครับประมาณนี้นะ พยายามยืนในจังหวะปะทะให้ได้นานที่สุดครับเพราะว่าผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่โดนก่อนเสมออ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเลือดให้เยอะแน่นอนอย่างน้อยเขาต้องมีหนึ่ง skill มาหยุดเราในขณะที่เราใช้ ulti แล้วอะถ้าสมมติว่าเรา ulti เปิดไปก่อนอะไรประมาณนี้
Purity above all.
ตอนนี้เราก็ตีแรงนะ 180 เลยแล้วก็มีเฮกไม่ใช่เฮกสิใบ
เปลี่ยนมันดูยังไงไม่รู้วะ
มาช่วยเติมจังหวะในหลายๆจังหวะอีก เนี่ยหลับ
The road
ดัมเพียไว้ก่อนแล้วกัน
temptation. Sorry, baby.
เนี่ยฆ่าเลย นี่ฮะฆ่าเลยเจอใบเข้าไปเงิบเลย
เหยียดแค่
นี่แล้วเพื่อนมาเติมแล้วแต่ผมจะตายแล้ว นี่เงี้ยโดนทุกอย่างแต่ตีสู้ได้นะผมว่าหลับไปก่อนใจเย็น
Sorry.
รอ มาตัวหลังกันได้ป่ะ รอเดี๋ยวจะ skill แล้วเศร้านะ
Seamless.
เนี่ยโอเค
Double tap.
เหยียดแค่
สวยงาม ulti ผมก็จะยังไม่ up นะครับเหมือนเดิมอย่างที่บอกไว้ ตั้งแต่แรกแต่ผมใบวาเดนไปแล้ว แล้วก็หลับไปแล้วด้วย
เหยียดแค่ก่อนตีมัน
มีตันยังมีตันยังถ้าตันได้ตันเลยตันได้ตันเลย
ตีมัน ตามดิ
1 วิ
แต่ผมโดนใบวะจะ skill นิดเดียว
ตีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ดี
เนี่ยพยายามเล็งกับเพื่อนให้ดีๆนะ
กูอุตส่าห์เชียร์
Heathens beware.
เพื่อการเล่นที่มีประสิทธิภาพที่สุดเพราะว่าผมคิดว่าตัวนี้มันเก่งคนเดียวไม่ได้เพราะว่า skill มันไม่ได้พึ่งพาตัวเองเหมือนพวกเต่าหรือว่าพวกด็อกเตอร์อะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
Road leads to temptation.
เป็น skill ออกแนว support มากกว่าครับ
Purity above all.
โอเคเดี๋ยวผมออกนี่เลยแล้วกันคาดาฟ้าเพราะว่า <laughs> อยากรู้มันจะได้เอฟเฟกต์ยังไงนะ
ดูมันหายตลอดเลย
ส่วนไอ้คำอธิบายเขาบอกไปแล้วอะเพิ่ม ระยะ skill แล้วก็ความสามารถ skill เขาบอกมาแบบเนี้ย
Me up and throw
ยีบล่างดันอยู่อย่าเอาป้อมนะ
โอเคผมก็ซื้อมาเลยแล้วกัน ฟ้าซื้อโกสโตนมาหรือฮิต1,200นั่นเอง
Unholy.
ไม่ได้นะผมไม่รู้จะฆ่ายังไงวะ
Sorry.
ฟันหลงฟันหลง
Love locked down. You will die!
ไม่ตายหรือเปล่าอีกทีเดียวเองเอานี้ก็ได้ โหแต่กับเพื่อนชายแล้วผมว่าอาจจะรอดไม่อาจจะหรอกผมไม่รอดวะ เฮ้ยรอดก็ได้นะไม่รอดแล้วล่ะหรือรอดวะ ไม่รอดครับน่าจะหลับตัวเองตะกี้พลาดมาก
And
แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> เพื่อนเราได้ไปทั้ง3ตัวผมตายแค่ตัว2ตัว2ตัวเหรอไปคุมไหมเนี่ย
that felt good. Someone likes to get
โหนี่ขนาดเลือด2,200คือโดนทุก skill อ่ะ แล้วเมื่อกี้เพื่อนมาเติมไม่ทันนะครับทำให้ตายไปนะ จากการไปซ่าของ ตัวเอง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไปหวันเลยทีเดียวเชียวล่ะ แล้วเมื่อกี้มันเป็นเวลาเช้าด้วยถ้าเป็นเวลากลางคืนใช่ไหมผมน่าจะรอดเพราะว่าโซวันเวลาใช้ ulti มันจะทำให้ติด fear แต่ตะกี้มันแค่ slow อีกฝ่ายเฉยไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหยุดการ เคลื่อนที่หรืออะไรใดๆทั้งสิ้น ผมก็ตายไปตาม step นั่นเอง โหได้ตังค์ไว้เท่าไหร่เนี่ย 1,700 ครับผม ใครได้วะรวยเลยเปลี่ยนชีวิตเลยวะเนี่ยไอ้สีเขียววาเดนเลยด้วย ไม่ใช่วาเดนนี่หว่าสวิปเบดนี่ไงได้ wind walk เลยทันทีและทันใดละนินจา รีบ warp ไปดีกว่า โอเคผมขายนี่ทิ้งเลยแล้วผมออกมาเป็นนี่ ปึ๊บ
We must preserve those we care about.
แล้ว PK ผมก็จะไม่ออกนะครับเพราะบอกไปแล้ว
Lock me up and throw away the key.
ผมว่ามันน่าจะ wind walk ตามว่ะ
Heathens, beware.
นี่ไง หลับไว้ก่อนใจเย็น
เอ๊ะ เฮ้ยตามเว้ยสวิตเบตตามเว้ย
ulti ยัดหน้าไอ้นี่เลย
ระวังสวิตเบตอยู่หลังวิเบตอยู่หลังวิเบตอยู่หลัง
ไม่น่าจะรอดไปได้อะลุมตีเลยมันโดนแรงอยู่แล้วอะ
Heathens, beware.
รอใบ
อันตีใส่มึงแน่บูดู
อ๋อนี่ไง
ว่า
อย่าเพิ่งตีนะใจเย็น
เมื่อกี้มันติดไปแล้ว
ผมก็ตกใจผมคิดว่าเขา ulti ไปแล้วผมคิดว่ายังไม่ได้
มามามา
ulti อะไรเลยช่วยถ่วงเวลาไว้ก่อนแต่ไม่ทันครับผม บูดูตายไปก่อนน่าเสียดาย ตอนนี้เราก็ได้คาถาฟ้าเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าการออกคาถาฟ้านี่เป็นการคิดผิดสำหรับผมหรือเปล่านะเพราะผมไม่เคยออกมันมาก่อนเลยอ่ะ ถ้าผมไม่ออกคาถาฟ้าต่อไปนี่ผมว่าผมน่าจะออกเป็นพวก ไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ ฟอสฟิลเพจอ่ะเกาะฟ้าเกาะน้ำแข็งอ่ะ มาเพิ่มเกาะแล้วก็ ulti ไม่ใช่ ulti กดใช้ได้ทำให้มันกระจายรอบด้าน มันไม่สมควรจะออกเฮกเพราะว่ามันไม่มีตัวไหนที่เก่งแบบจริงๆจังเลยมันเน้นลุมตีกันมากกว่าอะไรประมาณนี้โอ้แล้วมีออร่าด้วยครับเป็น หัวใจ3ดวงใช่ไหม อันนี้ ulti แล้วก็ใช้ได้ไกลขึ้นนิดๆหน่อยๆแล้วก็เพิ่มอะไรหรือเปล่า270ต่อวินาทีก็ประมาณสัก 1,300 ไม่ถึงสิพันกว่า พันกว่า
อ้าว skill ไปแล้ว
เพราะว่าหักลบกับไอ้นี่ไปด้วย เกาะเวทมนต์ของอีกฝ่ายน่าจะเหลือ damage ประมาณสักพันกว่า
เอ้าบูดูได้เฉย
เนี่ยแล้วก็โดนเลย ulti โคตรไกลเลยนะ ผมว่าผมตายปะเนี่ย หลับไม่ได้ด้วยทำไมผมโดนใบนี่หว่า ก็งง ฮีโร่ใบอีกฝ่ายนี่เยอะมากนะ
ไอ้เหี้ย
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก2ตัว
สัตว์
ลิปไทกับเอมิลวาเดนก็ถือว่าเยอะนั่นแหละ 2ตัวปกติก็ไม่มีใครมีใบกันหรอกเขามี
เป็นทิ้งเวลาเลย
stun แทน เงือบเลยทีเดียวแต่ตะกี้จะเห็นได้ว่าเขาประมาทเดินเข้ามาเหมือนจะ คิดว่ารักษาระยะดีแล้วแต่ว่าผมมีคาถาฟ้ามันจะทำให้ระยะมันเพิ่มขึ้นตามที่บอกไปนั่นเอง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แต่ข้อเสียมันก็น่าจะเป็น cooldown มั้งเพราะว่าตั้ง80วินะในการใช้ skill แค่ครั้งเดียว
A Hellborn barracks has been destroyed.
อาจจะใช้ไม่ได้บ่อยก็ต้องแบบเล็งให้ดีๆแล้วก็โดนขัดได้โคตรง่ายเลยนะเอาตรงๆ
Barracks has been destroyed.
แดมเพียเข้ามาโดนใบเงิบสิครับผม แล้วยังไงต่ออัพต้องอัพ skill หนึ่งแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าอัพมาทำไมเหมือนกันเพราะว่าผมว่ามันไม่ได้ค่อยได้ใช้หรอก
Is under attack.
หิววะหิวหิวหิว <laughs> มันมาตีป้อมโง่ๆนะไม่มาตีป้อมนี้ นี่ก็เป็นความหิวส่วนบุคคลนะครับห้ามลอกเลียนแบบ อ๋อโดนใบอีกแล้วอีกแล้วเหรอ
The Legion have destroyed a Hellborn
โอ้ถ้าผม ulti ไปอย่างนี้แล้วว่าจะดีเหรอ
Locked
แล้ว Shadow Wave มันก็ถึกด้วยเป็นการ ulti ที่ฟรีโคตรๆไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับผมเลยใน ulti ครั้งเนี้ยแทบไม่ลดเลยด้วยซ้ำอ่ะพี่แกอ่ะ นะใส่ป้ายไปก่อนเลยจะหลับใครดีหลับเพื่อนไม่ทันละผมจะหลับเพื่อนซะหน่อยตะกี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนอ่ะแล้วนินจาเผลอไปตีอ่ะแล้วมีคนเผลอไปตีด้วยฮะ ช่วยตีหน่อยนินจา เอ้ยแชร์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 เอามาโอเค โอ้โหสวยงามนินจาไม่รอดสวิปเบด หลับไว้ก่อนหลับไว้ก่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น เย็นๆนะเพื่อนอ่ะแล้วยังไงวูดูมาอย่างนี้
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
โอ้ damage ไว้ก่อนพยายามยืน cover เพื่อนให้นานๆที่สุดครับผมจังหวะนี้ถ้าผมจะหลับผมต้องหลับไอเนี่ย แล้วเดินเป็นตัวล่อให้เพื่อนแทน
เอ้ยตูนไม่ออกอีกแล้ว
โอ้แล้ว
ตูนมันเป็นควยแล้ววะ
เขามีเบดเบลอย่างนี้จะดีเหรอวะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
โอเคแล้วเหมือนจะโดนชิงกัน2ตัวแต่วิ่งกลับมาได้สวยงามอะอาจจะไม่ตายแล้วเพื่อนเรามีคนมาเติมหรือเปล่าเป็นนินจาซึ่งไม่เหลืออะไรเลยจริงๆเหลือแค่ตัวปลอมวิ่งกลับบ้านไปแล้ว โอเค แล้วโดนหมานะ ไอ้นี่โดนหมาได้หรือเปล่าจะไม่โดน ผมออกอะไรดีเนี่ยถ้า เอาจริงๆผมว่าออกนูสโตนก็ work เหมือนกันนะแต่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะถ้าผมจองนูสโตนอ่ะผมสู้ไปออก เป็นชูเวนเฮดเลยจะ work กว่า ผมออกนี่ดีกว่าละกันจริงๆว่าจะออกนี่แต่ว่าออกแอสซินชามาดูดีกว่าว่า มันจะ combo กับ skill ulti ของผมได้หรือเปล่าสมมุติว่า เวลาผมใช้ ulti ไปเงี้ยแล้วผมกด wind walk ทันทีเขาจะเห็นผมอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวลองมาดูกันละนินจาโชว์ช่ำไปแล้ว
Felt good, didn't it?
แล้วอีกฝ่ายมีการโหวต concede เกิดขึ้นในนาทีที่ 22 ครับผม ซึ่งว่าเกมมันก็ค่อนข้างขาดนะ แต่ว่าถ้าเป็น late game จริงๆอาจจะไม่ไหวก็ได้นะเพราะว่า carry เขาทุกตัวเลยอะเรียกได้ว่า5 carry แต่เป็น carry ที่มี skill ไม่ใช่ carry ที่แบบทำอะไรไม่ค่อยได้นะยังพอต่อกรได้อยู่ สำหรับ carry ของอีกทีมหนึ่ง
อ๋อหมามีเลว่ะ
เดี๋ยวผมจะลองดูว่า แต่จริงๆผมว่ามันต้องใช้ ulti กันนะแล้วค่อย wind walk ถ้ากด wind walk ก่อน ulti มันจะหายแน่นอน 100% อยู่แล้ว เนี่ยแต่ถ้าผมกด ulti แล้วผม wind walk เนี่ยมันไม่หายถูกไหม เนี่ยแล้วมันก็ไม่ตายด้วยมันไม่ใช่แค่ไม่หาย แล้วมีคนหลับให้เพื่อนด้วยโอ้แต่ไม่รอดครับผม โอ้โอ้อ๋อต้องตีแล้วจังหวะนี้ต้องตีแล้วทำซ่าอย่างนี้จริงสวิปเบตไม่ได้ถึกอะไรบ้างมานะการเดินเข้ามาปั่นแบบ อย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาให้สถานการณ์มันดีขึ้นเลยอ่ะ หลับก่อนใจเย็นใจเย็นค่อยๆ skill เพิ่งตีค่อยๆ skill เพิ่งตี
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
งั้นผม wind walk ได้เขาไม่เห็นผมหรอก เนี่ยนี่ฮะ skill ไอ้นั่นเต็มหมดแล้ว บวกเต็มหมดแล้วจะเพิ่งใจเย็นเพื่อนใจเย็นรอ มันเลือดเยอะเกิน ถ้าไปกดตีอาจจะเป็นคนตายเองได้นะครับตะเกีย สำหรับเจมีไนน์นะผมก็บอกไว้ก่อนอย่าเพิ่งตีรอ ก็พยายามจำไว้นะครับเวลาใครที่ไม่เล่น succubus อะไรเงี้ยก็จำไว้ถ้าสมมติว่าทีมเราเล่น succubus
บัสมาทำไมวะเฮียกูมาเร็วว่ะ
พยายามอย่าตีมั่วๆนะรอสัญญาณจากเพื่อนก่อนแล้วค่อยตีแล้วผมไปหลับมันทำไมวะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> จะดูดเลือดกดผิด เฮ้ยไอ้นี่มันสวิตเบดนี่หว่า เนี่ยพาไปกดใบรัวๆไว้เวลาออกมาจากการปั่นปุ๊บเขาจะได้ไม่ไอ้นั่น เขาจะได้ไม่สับต่อเนี่ยแล้วก็โดนอีกหนึ่งตัว
ดาบทองแม่ง
มันมีคนออกดับทองใครออกวะ แล้วก็ ชนะไปได้นะครับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่น ซัคคิวบัสไม่ใช่วาคารี่ ก็ลองไปหัดเล่นกันดูได้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากพยายามสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมมาให้ดีๆนะ เวลาเราใช้หลับอะไรงี้เพราะว่ามันเก่งคนเดียวไม่ได้ฮีโร่ตัวนี้ต้องพึ่งทีมเยอะๆก็ลองไปหัดเล่นกันดูได้ครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับที่มารับชมกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร
โซคิบัสมาใครโซคิบัส
ก็วันนี้ก็ bye bye ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถ comment กันมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด
โซคิบัสมาใคร
Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ bye bye ครับ bye จ้า bye จ้า bye bye ดิมันสามารถหลับในขณะที่เพื่อนเรามีนูได้ด้วยนะไปครับ
Don't touch.